เปิดฝาหม้อกันเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องกินไปสไตล์ Nui นะคะ จะมาทำฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะคะ พระเอกของเมนูนี้ก็ขาดไม่ได้ก็คือปลาเนื้ออ่อนนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยกะทิ ใบมะกรูดหั่นฝอย พริกแกง พริกจินดานะคะ หั่นนะคะ ไว้แต่งหน้านะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะเพื่อนๆ ขั้นแรกเราก็เทกะทิลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแกงนะคะเพื่อนๆ ผัดไปให้หอมเลยนะคะ ผัดพริกแกงไปกับกะทินะคะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือถ้าบ้านเพื่อนๆคนไหนไม่มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวก็สามารถใช้น้ำตาลทรายได้นะคะเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงนะคะ เพราะพริกแกงเค็มแล้วนะคะ น้ำงวดนะคะ เติมหัวกะทิลงไปค่ะ เริ่มเดือดก็ใส่ปลาเนื้ออ่อนลงไปนะคะ ตามด้วยปลาเนื้ออ่อนค่ะ นี่คือฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะคะ ไม่ใช่ปลาราดพริกนะ คำว่าฉู่ฉี่หมายความว่ามีเสียงชูชีชูชีอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เบาไฟนิดนึงนะคะ ระหว่างนี้ยังไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปลาจะคาวนะคะ พอเราทำไปอย่างนี้เราต้องหาฝาหม้อมาปิดไว้ก่อนนะคะ พอเบาไฟเรียบร้อยนะคะ ก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้เลยค่ะ ให้อบอยู่ในนี้นะคะ ฟังเสียงนะคะ เสียงคือจะเดือดอย่างนี้เลยนะคะ ฉู่ฉี่นะคะ ฉู่ฉี่จริงๆไม่มีการทอดปลาก่อนแล้วเอามาราดพริกนะคะ อันนั้นคือปลาราดพริกไม่ใช่ฉู่ฉี่ อันนี้คือฉู่ฉี่ค่ะ เสียงเดือดของกะทิกับที่มีปลาอยู่ข้างในนะ ได้ยินเสียงเดือดไหมคะ ระดับไฟก็คือไม่ต้องแรงมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้หอมกลิ่นกะทิมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนเปิดฝาหม้อกันเลยนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ มาดูเปิดฝาหม้อกันเลยนะจ๊ะ โอ้โห นี่ค่ะ ฉู่ฉี่ ชูชีชูชีอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อีกนิดนึงค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะเคี่ยวกะทิไว้โรยหน้า ราดหน้านะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่โรยหน้า ช่วงที่รอปลาสุกเนาะ เราก็จะมาเคี่ยวกะทิไว้ราดฉู่ฉี่ปลาเนาะ มาเริ่มเคี่ยวกันเลย ใช้ไฟอ่อนๆนะ กะทิตรงนี้คือหัวกะทินะ เคี่ยวหัวกะทิไว้ราดปลาที่สุกแล้วนะ ตัวนี้ โอเคยัง น่าจะได้ที่แล้วจ้ะเพื่อนๆ ปิดแก๊สเลยเนาะ นี่คือส่วนของหัวกะทินะ ที่เราจะเอาไปราดกับปลา นี่ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้น่าจะได้ที่แล้วนะ แห้งแล้ว ตัวนี้เราก็ฉู่ฉี่ปลาตัวนี้ได้ที่แล้วนะ ปลาก็สุกดีแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วแต่งหน้ากันเลยจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ฉู่ฉี่ปลาก็เสร็จเรียบร้อยนะ โรยด้วยกะทิที่เราเคี่ยวเมื่อกี้ แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้าหั่น น่าทานไหมคะ อาหารง่ายๆประจำบ้านเลยค่ะ ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องกินไปสไตล์ Nui ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ